สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้แอดมินจะอยู่กับเรื่อง Sailor Moon โดยที่คลิปนี้เนี่ยก็จะมาทำทั้งเปรียบเทียบท่าของอัศวินเซเลอร์รอบนอกรวมถึงท่าแปลงร่างด้วย เพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นแตกต่างหรือว่าเหมือนกับแอดมินยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ข้างล่างนะ เอาล่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนเซเลอร์มูนไปชมพร้อมกันเลยมากันที่ท่าแปลงร่างของอัศวินเซเลอร์รอบนอกกันก่อน โดยที่กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีท่าแปลงร่างมาครบทั้ง สี่ ตัวละครเลยนั่นก็คือ sailor uranus sailor neptune sailor pluto และ sailor saturn ซึ่งในอนิเมะเวอร์ชันเก้าสิบ เนี่ย แซเทิร์นคือลูกเมียน้อยที่สุดในโลกใบนี้แล้วอะเพราะเราไม่มีท่าแปลงร่างเลย ทั้งนั้นที่เซเลอร์มูนในยุค เก้าสิบ เนี่ยมีระยะเวลาการฉายที่ยาวนานอะถ้าสมมติว่านับแค่ภาค S ที่แซเทิร์นเนี่ยได้มีบทบาทเริ่มต้นจากภาคนั้น ไปจนถึงภาคสตาร์เนี่ยก็เป็นร้อยกว่าตอนเหมือนกันอะแต่ก็ยังไม่มีฉากแปลงร่างของเซเลอร์แซเทิร์นเลยสักฉากเดียว แต่ฉากแปลงร่างของเซเลอร์แซเทิร์นเนี่ยมีแบบกรุบกริบมากๆ อยู่ในเกมแทนที่จะอยู่ในเนื้อหาจริงๆ คิดสภาพว่ามีระยะเวลาฉายเป็นร้อยตอน แต่ไม่มีฉากแปลงร่างของตัวละครที่อยู่ในกลุ่มตัวหลักเลยจ้า ก็นับว่าเป็นจุดบอดอันแสนดำมืดของยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้ ที่ทำให้แฟนๆของเซเลอร์แซเทิร์นเนี่ยก็เรียกว่าเรียกร้องกันมาเหลือเกิน ซึ่งในภาค Eternal เนี่ยก็มีครบให้แล้วทั้งสี่ตัว แล้วฉากแปลงร่างของแต่ละตัวเนี่ยก็นับว่าทำออกมาได้งดงามมากๆ ไปไล่เรียงกันตั้งแต่ตัวแรกเลยจ้า มากันที่คนแรกก็คือ sailor uranus นั่นเอง ก็นับว่าตัวของเธอเนี่ยทำท่าแปลงร่างในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด มาได้ดีมากๆ เพราะว่าท่าแปลงร่างของเธอเนี่ยก็ยังคงความกระชับ แล้วก็ลายเส้นเนี่ยสวยคมมากๆเลย แต่ในเวอร์ชั่นยุค เก้าสิบ แอดมินรู้สึกว่าตอนที่ยูเรนัสแปลงร่างเนี่ยจะมีความเป็นผู้หญิงมากกว่ากลิ่นอายของ feminine เยอะกว่าเวอร์ชัน Eternal Eternal เนี่ยจะดูเป็นสตรีก็จริงแต่แบบเป็นผู้หญิงที่แกร่งแกร่งเข้มแข็งแบบจริงๆอ่ะ เพราะว่าท่วงท่าของเธอไม่ได้อ่อนแอนมากนะคะ แอดมินก็เลยมีความรู้สึกว่าท่าของยูเรนัสในเวอร์ชัน Eternal เนี่ยชอบมากกว่าเวอร์ชัน เก้าสิบ อีก คนต่อมาเนี่ยก็คือ sailor neptune ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นขวัญใจของแอดมินเลยสำหรับเนปจูนเนี่ยฉากที่เป็น signature ของเธอเลยนั่นก็คือฉากสะบัดผมในระหว่างการแปลงร่างนั่นเอง ซึ่งในเวอร์ชัน Eternal เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ในเวอร์ชัน Eternal กับ เก้าสิบ จะแตกต่างกันแค่นิดเดียว ตรงสีหน้าของมิจิรุในช่วงหลังจากที่เธอสะบัดผม ช่วงที่เธอได้รับรัดเกล้าแล้วก็ทาลิปเนี่ยมันเป็นช่วงที่ในยุค เก้าสิบ เนี่ยจะทำสีหน้าที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนแล้วก็ละมุนตุ้นมากๆ แต่ในเวอร์ชัน Eternal เนี่ยเขาจะมีสีหน้าที่มั่นใจแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ก็เป็นคนละสไตล์กัน ด้วยความที่ฉาก เก้าสิบ เนี่ยมันเป็นแปลงร่างด้วยลิปหลอดก็เลยทำให้ในช่วงเวลาที่ทาลิปสติกเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของการแปลงร่าง แต่ด้วยความที่ในเวอร์ชัน Eternal เนี่ยมันแปลงร่างด้วยคริสตัลแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องเน้นฉากทาลิปเหมือนกับในเวอร์ชัน เก้าสิบ ก็ได้ คนต่อไปเนี่ยคือ sailor pluto ซึ่งคนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าดีอีกแล้ว เพราะว่าในเวอร์ชัน Eternal เนี่ยก็แปลงร่างได้แบบ เรียกว่าแทบจะเป๊ะกับเวอร์ชัน เก้าสิบ เลย แต่ว่าฉากเฉิกอะไรเนี่ยคือดีกว่าเวอร์ชัน เก้าสิบ ไปอีก และคนสุดท้ายเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีเวอร์ชันออกมาเทียบ แอดมินเลยไปหยิบเอาเวอร์ชันที่อยู่ในเกมมาเทียบให้ ซึ่งในเวอร์ชัน Eternal เนี่ยก็หยิบท่าแปลงร่างของเกมมาดัดแปลงแล้วก็ทำใหม่ให้มันสวยขึ้น จะว่าแซทเทิร์นเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงท่าแปลงร่างมากที่สุดก็ว่าได้ เพราะว่ามันสวยขึ้นแบบแบบเวอร์ชันเก่าเนี่ยไปตุยก่อนอะเวอร์ชันใหม่คือสวยและสมบูรณ์จริงๆ เรียกว่าแฟนๆแซทเทิร์นเนี่ยก็คงกรีดร้องกันแบบด้วยความปิติยินดีนะที่แซทเทิร์นมีท่าแปลงร่างแล้วสวยขนาดนี้ แล้วเธอเนี่ยดูเข้มแข็งถึงแม้ว่าร่างกายของเธอเนี่ยยังจะดูตัวเล็กอยู่ มาต่อกันที่พลังของอัศวินเซเลอร์รอบนอกกันบ้าง โดยที่คนแรกเนี่ยก็คือ sailor uranus ซึ่งนับว่า sailor uranus เนี่ย แอดมินขอกราบทีมอนิเมะหนึ่งทีเลยนะ เพราะท่าของ sailor uranus เนี่ยปังปุริเย่มาก ปังกว่าเวอร์ชันเก้าสิบ อ่ะ คือเวอร์ชันเก้าสิบ เนี่ยสวยแล้ว Eternal เนี่ยคือคูณสิบเข้าไปเลยจ้า สวยมากแล้วดูรุนแรงมากๆ คือเหมือน sailor uranus ปล่อยพลังใส่ปีศาจเนี่ย โดนก็คือตุยอ่ะ มันดูแรงมากจริงๆอ่ะ พลังพสุธากัมปนาทหรือ World Shaking เนี่ย คือแรงแบบวัวตายควายล้มไปเลยจ้า คือดูอลังมากๆ สวยสมการรอคอยมากๆสำหรับ sailor uranus แล้วท่าต่อมาของนางเนี่ยก็คือท่าดาบถล่มปัตตภีหรือ Space Sword Blaster ซึ่งท่าเนี้ยก็ดูรุนแรงอีกแล้วยูเรนัสน่าจะเป็นลูกรักของทีมงานชุดนี้จริงๆอะเพราะว่าแบบท่าแปลงร่างก็สวยบทก็ดูดีวาดก็สวยแถมแบบเวลาเธอปล่อยพลังหรือทำอะไรใดๆในภาคเนี้ยเธอดูแบบเท่ดูดีดูเด่นตลอดอะสำหรับยูเรนัสถ้าปล่อยพลังทั้งสองท่าของเธอเนี่ยก็นับว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่แอดมินเนี่ยให้เกรดแบบ S เลยอะคือให้มากกว่า A อะถ้าเต็มสิบก็ให้สิบเอ็ดอะสำหรับยูเรนัสคือดีเวอร์วังอลังการมากๆคนต่อมาคือ sailor neptune โดยที่ sailor neptune ท่าไม้ตายของเธอท่าแรกก็คือพลังคลื่นใต้สมุทรหรือว่า Deep Submerge นั่นเองแอดมินอะชอบลายเส้นของเวอร์ชัน Eternal นะที่มันมีความคมมีความแบบดูสะอาดอะแต่ชอบสีของเวอร์ชันเก้าสิบ มากกว่า คือมันคุมโทนกว่าคล้ายๆกับฉากแปลงร่างอะคืออันเนี้ยมันเขียวแบบมันดูเขียวเหมือนดึงมาจากบ่อมรกตจริงๆอะเปลี่ยนจากพลังคลื่นใต้สมุทรเป็นพลังคลื่นใต้บ่อมรกตได้เลยอะคือมันมันเขียวจริงๆอะน้ำทะเลของมิจิรุเนี่ยแล้วเวลาที่เรียกรวมน้ำกับตอนที่จะปล่อยพลังอะแอดมินรู้สึกว่าเวอร์ชันเก้าสิบนะมันยังทำแอนิเมชันได้ smooth กว่าถึงแม้ว่าว่าจะเป็นแอนิเมชันยุคเก่ามากๆอะแต่แอดมินชอบท่าของเวอร์ชันเก้าสิบ มากกว่าเวลาหมุนเวลา point หรือแม้กระทั่งเวลาแบบปล่อยพลังออกไปแล้วเนี่ยคือมันดูแบบมันดู smooth อะแต่ถ้าพูดถึงความดูรุนแรงเนี่ยเวอร์ชัน Eternal เนี่ยดูกินขาดมากๆอะ
戸惑っている暇はないわ。皆さん、サブマリンサブマリンリフレクション。
สำหรับท่า Submarine Reflection หรือว่าท่ากระจกใต้สมุทรเนี่ยไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะเนาะเพราะว่าดูแรงต่างกันลิบลับมากเลย ถึงจะตัดเอาจากช็อตที่ใช้โจมตีปีศาจกระจกเนี่ยก็ไม่ได้ดูแรงไปกว่านี้เลย อันนี้ยกให้ Eternal Win แบบไม่เห็นฝุ่นไปเลยสำหรับท่านี้ คนต่อมาคือ Sailor Pluto ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยเป็นประเด็นนิดนึงตรงที่ในเวอร์ชันพากย์ไทยเนี่ยก็มีการเปลี่ยนจากพลังเสียงมฤตยูเป็นเสียงร้องแห่งความตาย ซึ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละนะ เพราะว่าชื่อท่ามันคือ Death Scream ใช่ป่ะ คือแบบเสียงกรีดร้องแห่งความตายก็ก็ถูกของเขาแหละ เขาก็แปลมาถูก แต่ว่าเออเราก็ติดเวอร์ชั่น เก้าสิบ ที่แปลไทยเนาะที่เป็นพลังเสียงมฤตยูไปแล้ว หรือถ้าสมมติจะใช้เสียงร้องแห่งความตายเนี่ยจริงๆก็เติมพลังไปสักนิดนึงก็จะดีแบบพลังเสียงแห่งความตายก็อาจจะดู soft กว่า ในด้านแอนิเมชันของ Sailor Pluto เนี่ยไม่ได้ติดอะไรเลยนะ เพราะว่าเขาทำมาดีมากๆ แล้วก็ดูรุนแรงมากๆเลยอะ คนสุดท้ายก็คือ Sailor Saturn ซึ่ง Sailor Saturn เนี่ยท่าไม้ตายของเธอก็คือพลังเงาแห่งความเงียบนั่นเอง Sailor Saturn เนี่ยไม่ได้มีแอนิเมชันแบบเข้าฉากเป็นของตัวเอง แต่ว่าเป็นการปล่อยพลังไปตรงๆเลย แต่ก็นับว่าเป็นการปล่อยพลังที่ดูเป็นการปล่อยพลังจริงจังมากกว่าในเวอร์ชันเก้าสิบ
お前たちはその心を悪夢に支配されているのよ。サイレンスグレイサプライズ。
สำหรับ Sailor Saturn เนี่ยก็ไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะว่าให้เวอร์ชัน Eternal เนี่ยชนะไปเลย เพราะเวอร์ชันเก้าสิบ เนี่ยมีระยะเวลาในการยืดเรื่องนานแบบหลายสิบตอนมากๆ แต่ก็ไม่มีบทแบบเจือดมาให้เธอสักนิดเดียวเลยอะเธอแทบไม่ได้ปล่อยพลังอะไรเลย ปล่อยแบบหยุมหยิมมากๆ ทั้งที่เวลาฉายเนี่ยมันเยอะมากๆ แต่เวอร์ชัน Eternal มาแค่ สาม ชั่วโมง ปล่อยครบทั้งโจมตีป้องกันเลยอะแล้วแถมท่าที่ปล่อยออกมาก็ดูดีอะไม่ได้แบบดูไม่ตั้งใจทำหรือดู reuse ท่ามากๆเลย ก็ให้เวอร์ชัน Eternal ชนะไปเลย เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปรวมมิตร เปรียบเทียบท่าแปลงร่างแล้วก็ท่าไม้ตายของอัศวินเซเลอร์รอบนอก ซึ่งก็นับว่าไม่ผิดหวังสมกับการรอคอยจริงๆ โดยเฉพาะ Sailor Saturn เพื่อนๆ หลายๆ คนที่ชื่นชอบรอบนอกเนี่ยก็น่าจะถูกใจในเวอร์ชัน Eternal กัน เพราะว่าท่าไม้ตายของพวกเธอเนี่ยก็ดูรุนแรงสมกับที่เป็นอัศวินเซเลอร์ที่แข็งแกร่งในระบบสุริยะจักรวาลจริงๆ แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเม้าท์มอยกับแอดมินได้ข้างล่างคลิปนี้เลยจ้า ส่วนวันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า